ตามติดชีวิตพอสครับ EP นี้ก็น้องพอสมาเล่นอีกแล้วนะครับ ในส่วนของสวนสนุกที่ เซ็นทรัลนะครับ ก็ อ้าวหายไปแล้ว วิ่งตามไม่ทันนะฮะกล้องจับไม่ทันเลย โอเคฮะเดี๋ยวอ้อมไปทางนู้นก่อนนะ ก็เล่นกับเพื่อนๆเขานะ นี่ พอสเดี๋ยวโดนน้องเขา ไปเล่นทางนี้ลูก ก็ ไม่ค่อยจะ สนุกเลยนะฮะ <laughs> ให้เล่นบ้านบอลตรงนู้นไม่เล่นนะฮะก็มาเล่นตรงนี้ เดี๋ยวโดนน้องนะลูก ชอบเล่นอะไรที่ สูงๆนะฮะ ดูบรรยากาศนะครับ ก็วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เหมือนช่วงวันอาทิตย์นะฮะที่ผ่านมา คนเยอะมากนะครับ ตอนนี้เป็นรถไฟที่น้องพอสชอบนะ ก็น่าจะเล่นตรงจุดนี้อีกนานเลยดูแล้วนะครับก็ พ่อต้องไปทำธุระรอก่อน <laughs> มาโดยคุณย่านี่คุณย่าเฝ้า พี่ Perfect ไม่พอต้องมาเฝ้าพี่พอสอีกนะฮะ กว่าจะโตใช่ไหม ก็เดี๋ยว เล่นจนเหนื่อยก็คงจะไปกินอะไรรออ๋อได้เพื่อนแล้ว ได้เพื่อนแล้วเหรอ ได้เพื่อนแล้วครับตอนนี้ เด็ก ดีหน่อยนะได้เพื่อนเร็ว โอ้มีการคุยรหัสโฮสกันด้วยนะครับ พอสจบคลิปแล้วบ๊ายบายหน่อย พอสไม่สนใจพ่อมาแล้ว <laughs> ไปแล้วโอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ มาซูมที่คุณย่า โอเคครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า